อันนี้นะคะ คือ ใบก้ามปูผุนะคะนี่ อันนี้ผุเลยอันนี้ที่เป็นร่วนๆนี้คือ คือใบก้ามปูที่แบบว่าทับถมกันมานานนะคะ จนแบบว่าผุขนาดนี้เลยนะคะ ของทางสวนนะจะใช้ ใบก้ามปูผุนะคะ นี่ค่ะดูความผุค่ะ เนี่ย นี่ค่ะ ใบก้ามปูผุเนี่ยดูชัดๆนี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ปลูกบอนสีนะคะนี่ นี่เลย อันนี้คือโอ้ว่าจะจะส่งใกล้ๆเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ส่งขนส่งเนาะ ใช่ไม่ได้ส่งนะคะ เอาให้ดูว่าที่สวนน่ะ นี่ค่ะ ปลูกกับใบก้ามปูนะคะ บอนสี ใส่ดินอีกนิดเดียว นิดหน่อยแค่นั้นค่ะ หนึ่ง หนึ่งส่วนสี่อ่ะ ดินหนึ่ง นี่ค่ะ ดินแค่หนึ่งหรือว่าไม่ไม่ใส่ดินก็ได้ เพราะว่าเนี่ยค่ะ มันผุจน เหมือนกับดินแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ที่สวนจะปลูกแบบนี้ ก็มันมี รากเอ่อพวก ไม้บ้างอะไรบ้างก็นี่ค่ะ เอาออกไปนะคะ นี่แหละ ที่สวนจะคือแบบนี้เลย คือใบก้ามปูผุแบบนี้เลย ไม่ผสมดินนะคะ ที่เห็นที่ที่คล้ายที่เป็นร่วนๆอย่างเงี้ย มันเป็นใบก้ามปูผุที่แบบว่ามันผุแล้วค่ะ มันร่วนแล้วก็เลยเป็นแบบนี้นี่ค่ะ ดูใกล้ๆอันนี้คือมันไม่ใช่ดินนะคะ เป็นใบก้ามปูผุ เนี่ยทับถมกันมานานจนผุนี่ค่ะ อย่างนี้เลย มันร่วนอย่างนี้เลยนะคะ นี่ นี่นะคะ นี่นี่ วันนี้อัดคลิปไป คือโอ้ไม่สบายนะคะ อากาศเปลี่ยนนะคะ ฝนตก เดี๋ยวก็แล้ง เดี๋ยวก็ตกนะ ก็เลยแบบว่า มีน้ำมูกนะคะ เจ็บคอนิดหน่อย นี่ค่ะ ใบก้ามปูต้องการดินแบบนี้เลย ต้องการแบบว่าใบก้ามปูผุแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ นี่แค่นี้นะจ๊ะ